ฝันไป คงเป็นได้ทุกสิ่ง
เดี๋ยวพอ สวัสดีครับ บวย
อ้าวสวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีจ้ะ วันนี้จำได้ นี่จำผมได้เหรอปลอมตัวขนาดนี้จำได้เหรอ
เว้นจริงๆ
เฮ้ยจะมีใครจำเราไม่ได้อีกไหมวะเนี่ยโลกเนี้ย นี่เนียนมากแล้วนะเปลี่ยนปลอมเนียนมากเลย
นะ
นะ
เห็นผอ.เปล่า
เฮ้ย นะเห็นพอหรือเปล่า <laughs> yes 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 ในที่สุดการปลอมตัวสำเร็จเสร็จสิ้นทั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 น
เห็น ผอ.เปล่า เอ้า
เนี่ยพอพี่จอน
อ้าว จำได้ขึ้นมาอีกก็เมื่อกี้จำไม่ได้อยู่ดีๆแล้วจำได้ทำไมเล่าใช่ผมผอทำไมคุณเป็นใคร
ผอ.ผมนี่แหละ ผมแอดบาว
ผมเล็กบาว
โอเค แอดกับเล็ก เอามา2 ขวดเลยนะแล้วก็ไปเก็บตังค์ที่เลขานะส่วนไก่ชนไม่ต้องเอามาเพราะผมชอบปลากาดเข้าใจ
โอเคครับผมดีแล้วฮะอย่าดื่มเกินละ2 ขวดนะครับ
ถูกต้อง
ไม่ใช่อย่ามาตลกยังไม่ได้มาขายของด้วยนี่ มาที่นี่ทอมาที่เนี่ยจะถามผอ.ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นแกคุณผอ.เนี่ย ทำอะไรกับคุณแม่
เดี๋ยว แล้วสองคนนี้มายุ่งอะไรด้วยครับไม่ทราบมายุ่งอะไร
ต้องยุ่งสิฮะผมนี่แหละฮะเป็นแฟนของคุณเมย์ฟอแอนอแฟน
นี่บอกผมมาตรงๆดีกว่านะ ใครสองคนนี้เป็นใครบอกมาใคร
ก็บอกแล้วผมแอดบาว
ผมเล็กบาว
และที่สำคัญ
น่ารำคาญจริง
คุณทำอะไรคุณเมย์ และที่สำคัญคือคุณเมย์เนี่ย ถูกย่ำยีคุณเมย์ไม่ได้สมยอมใช่ไหม
โอ๊ย ต้องไปลุย ไปแล้วนะ โอ๊ยแพรวรอฉันด้วยสิ ว้าวโอ๊ยแล้วแล้ว
เฮ้ย อย่ามายุ่งได้ไหมผมเป็นเรื่องของผมกับเมย์สองคนเท่านั้นคุณไม่เกี่ยวอย่า เสื่อมมาเข้าใจไหม
พูดแบบนี้สวย
เอาได้เลย
สวยสวย
ใครก็ได้เข้ามาเข้ามาก่อนได้เลยใครก็ได้ใครก็ได้
สวยสวย เดี๋ยว มาก่อนนี้มาเลย
ผอ.คะ บอกมาตามความเป็นจริงเลยนะคะ ว่าผอ.ทำอะไรเพื่อนหนู ไม่ต้องหลบหน้าเลย
ถูกต้องอย่าหลบหน้า
ไม่ได้ลบ
บอกแล้วเห็นไหมนี่เพื่อนคุณเมย์ยืนอยู่ตรงนี้แฟนคุณเมย์ยืนอยู่ตรงนี้ถึงเวลาพูดความจริงแล้วผอ.พูดความจริง
หยุดเลย นี่ ยายเมย์ไปเป็นแฟนแกตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ คุณแอล
แอดแอลนั่นยอดรักนี่แอดบาว
ใช่เลยฮ่าสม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 ฮ่าฮ่าสม
ไม่ต้องสมเลยค่ะผอ.
ไม่ต้องสมเลย
บอกมาเลยค่ะว่าผอ.ทำอะไรเพื่อนหนูอะ
ใช่
ไม่
สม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 
บอกมา
ไม่ได้ทำเฮ้ยไม่ได้ทำจริงๆคืองี้คือนี่ฟังซีคือเมย์เนี่ยเขาเป็นคนที่เรียกร้องเองนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เมย์เขาต้องการอยู่แล้วนี่มาโทษผมไม่ได้เลยนะแพรวนะไม่ได้เด็ดขาดเลย
ผอ เสียแรงจริงๆเลยอะ แล้วความเป็นสุภาพบุรุษล่ะคะผอ.ของผอ.เนี่ยไม่หายไปไหนแล้วทำไมผอ.ถึงได้ทำอะไรโดยไม่ได้ยั้งคิดอย่างนี้ล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวสินี่ผมทำทุกอย่างนี่ดีที่สุดแล้วนะ เพราะว่าเมย์เนี่ยนะเขาเป็นคนที่เสนอทุกอย่างขึ้นมาเองเห็นไหม งั้นผมนี่มาโทษผมไม่ได้เลยนะนี่ทุกอย่างเป็นความต้องการของเมย์เขาเท่านั้น
อะไร ผอ
อะไรเล่า
ผอ หนูไม่คิดเลยนะว่าผอจะเป็นคนแบบเนี้ยทำไมผู้ชายทั้งโลกต้องเป็นคนแบบนี้ด้วยนะ
ยังไง
ทนไม่ไหวแล้วนะยายแพรวผอทำไมทำกับเพื่อนหนูอย่างนี้ผอทำไมทำแบบนี้
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ของรักของฉัน
ทำไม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 ทำอย่างนี้ทำไมผอต้องทำกับเพื่อนหนูอย่างนี้ด้วย จริงๆเลยหนูอุตส่าห์เคารพผอนะคะอุตส่าห์เชื่อใจผอนะผอ
นางเอกสาวแค้นแทนเพื่อน ลุยแหลก โอ้โหนี่ดีนะนี่ฉันติดอยู่กับฉากอะแพรวเป็นงานงามหน้าไหมแกฮะ
ก็มันแค้นมันโมโหได้ไหมคนอะไรอะอ้ำอึ้งอยู่ได้อะก็จะโมโหอะ
นี่เป็นไงล่ะเขาก็เลยรู้เรื่องกันทั้งบางเลยเนี่ย ฮะแล้วก็เรื่องจริงเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้ และถ้าเกิดว่าพี่เมย์มาเห็นเนี่ยนะ วิปโยคโศกสัน
แกใจเย็นๆหน่อยได้ไหมฮะทีหลังอะ
ทำยังไงดีอะถ้าอย่างนั้นอะ
นี่พวกแก ตกลงนะเฮียวิทย์เขาชอบไอเดียงานฉันมากๆเลยนะ
เลิศเลิศเลิศ
แล้วเขาบอกว่าเขาจะเอางานฉันไปใช้ด้วยแหละ
อายไหมล่ะ
ไม่อาย
นี่ไงอันนี้ไงแก ดูนะเขาบอกว่าตรงเนี้ยฉันพูดว่า
เฮ้ยสาว คือทุกคนเครียดเรื่องข่าวอยู่อะนี่แกจะพูดเรื่องอื่นทำไมฮะ และนี่ถ้าเมย์รู้เนี่ยบ้านไม่แตกเลยเหรอ
เฮ้ยกรุณาเอาไปอ่านเลยไป ไปเลยสิ
โอ๊ยเมย์เห็นแล้ว
แล้วเป็นไงอะ
ก็เห็นพึมพำว่า อย่าให้เจอตัวนะ
จริงเหรอสาว
ไม่จริงหรอกสาวล้อเล่นสาวล้อเล่น สาว วิยังไม่เจอเมย์เลยนะ
พี่เมย์
นี่เลย ยายอ้อมเป็นคนทำ เมย์ย้อนเป็นคนทำไหนเมย์ล่ะ ไหน
จริงๆแล้วนะคะ คือว่า อย่างที่เมย์บอกอะค่ะ เมย์ต้องการถอนตัวจากการแสดงละครค่ะ แล้วก็เป็นอย่างนี้เพราะว่าเมย์รู้ตัวนะคะว่าการแสดงของเมย์เนี่ย มันไม่ค่อยดีอะค่ะเมย์จะถนัดทางด้านเดินแบบมากกว่าค่ะ
แล้วทางสถานีจะทำอย่างไรล่ะคะผอ.
ทางสถานีฮะไม่มีปัญหานี่ครับขอโทษคือเราเนี่ยเคารพในคำตอบของคุณเมย์อยู่แล้วนะครับเคารพ
ครับ
ความคิดครับเชิญครับเชิญ
แล้วเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันอยู่นะ ทำร้ายร่างกายกันนะ
ถามดี <laughs> ไม่มีอะไร จริงๆแล้วมันเรื่องเข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ <laughs> เล็กน้อยมากไม่เป็นไรอยู่แล้วไม่เป็นไรผมเนี่ยสบายมากสบาย
ผอคะ
คะ
แล้วทำไมจะต้องปลอมตัวอยู่อะคะ
ใครปลอมตัวคะ
ก็ผอไงคะ
เนี่ยนะ อย่างนี้ไม่เรียกปลอม นี่ปูดมันปูด มันเจ็บอยากรู้มีแผลบนหัวก็มีนะ
ไม่ค่ะไม่
ขออนุญาตครับ
เชิญครับ
แล้วเรื่องรูปถ่ายที่คอนโดล่ะฮะ
รูปถ่าย
รูปถ่ายเช้า
อ๋อค่ะก็คือว่าวันนั้นน่ะนะคะเป็นวันที่เมย์กับผอเนี่ยนัดคุยกันเรื่องนี้ค่ะแล้วก็ช่วงที่กำลังลากันนะคะมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วผอก็ช่วยเมย์ไว้แค่นั้นไม่มีอะไรมากกว่านี้จริงๆค่ะเพราะว่า ไม่ใช่สเปคค่ะ
แล้วตอนนั้นทำไมไม่ออกมาพูดให้หายสงสัยล่ะคะ
นี่ผมตอบเอง คืองี้ คือวันนั้นอ่ะมันมีรูปมีภาพมีเรื่องอะไรออกมาเยอะแยะเนี่ยนะคือผมนัดกับเมย์เขาเนี่ยคุยกันเรื่องเอเจนซี่ที่เขาจะมาลงงบโฆษณาในละคร ก็เลยยังไม่ทันได้คุยกันเรื่องที่เมย์เขาจะถอนตัวออกอะครับ เท่านี้จริงๆไม่มีอะไร
ไม่จะมีเรื่องที่มันว่าวิวเลยอะมีแต่เรื่องงานล้วนๆเลย
เป็นไงล่ะยายแพร
อยู่นี่
แต่ละแกเลิกสงสัยเพื่อนได้ยังฮะ
อ๋อ คิดว่าฉันสงสัยคนเดียวแกสองคนเนี่ยนะ ทำลอยหน้าลอยตาไม่เคยค้านฉันเลยมีแต่สนับสนุนฉันตลอดเวลาแล้วสุดท้ายก็โยนขี้มาให้ฉันคนเดียวเลย
นี่ ในส่วนของขี้นี่ไม่มีใครคิดเก็บไว้เองหรอกนี่ยะ เอาไป สนุกมากเลย บอกแล้วว่าไม่เกี่ยวกับเขาอ่ะดูต้นทางให้เฉยๆถึงตาพี่หลวยมั่ง
<laughs>
แกไม่เกี่ยวนี่หว่า
ไปไหนกันหมดอะเนี่ย
Happy birthday to you
วันเกิดใครเหรอ
ก็ไม่มีวันเกิดใครหรอกคือว่าพวกเราอยากให้เมย์เป่าเทียนอะ
ทำไมล่ะ
ก็เป็นอะไรที่เสียใจเป็นอย่างยิ่งเรื่องที่ไม่ไว้ใจเพื่อนนะคะ
ใช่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 เป่าเถอะนะจ๊ะคนดีขอโทษนะจ๊ะนะคะค่ะ ไปนั่งที่นะคะเรียบร้อยนะคะ อ๋อยเมย์จริงๆแล้วอะเมย์ตัดสินใจแล้วใช่ไหมว่าเมย์จะไม่เล่นละครอีกต่อไป อ้าวแล้วอย่างเงี้ยใครจะมาเป็นคู่แข่งฉันล่ะ
ก็ ฉันเหมาะกับการเป็นนางแบบอะ ไม่ใช่นักแสดงอะเดินแบบดีกว่า
ก็ดีแล้วละเมย์ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ตัวเองถนัดนะเพราะว่าชองช้าโปเย่โปโลเย่เนี่ยได้กล่าวเอาไว้ ชองช้าโปเย่โปเย่โปโลเย่
เป็นชนชาวอะไรก็ไม่รู้
ชาวแขกเป็นชนชาวแขก ใช่
เฮ้ย วันเกิดใครอะ
ก็ ไม่มีวันเกิดหรือว่าวันตายของใครทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าเราต้องการที่จะให้คุณเมย์เนี่ยเป่าแบบว่าชิวๆ ชิว
เฮ้ย สาว แล้วตกลงงานที่ค่ายเทปอะว่าไง
สนใจกันด้วยเหรอ
อ้าว เฮ้ยก็เป็นห่วงก็อย่ามาลีลาได้ไหมเดี๋ยวเอาเค้กยีน่าเลย
แล้วตกลงตัดสินใจว่า
ตกลง สาวเป็นครีเอทีฟแล้วนะ นี่มีใครอยากจะเลี้ยงค่าครีเอทีฟคนใหม่ไหม
ไม่ได้ค่ะตกงาน
เมย์ เพื่อนๆขอโทษนะที่ รู้สึกว่ามองเมย์ผิดไป
ใช่ก็ขอโทษนะเมย์ฉันก็เป็นตัวต้นคิดด้วยแหละทีหลังจะไม่ทำแล้วล่ะ
เนี่ยเป็นคนไม่ไว้ใจก่อนเลย
ใช่ในส่วนของการไม่ไว้ใจกันแล้วก็คิดไปเองต่างๆนานานั้นต่อไปจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว
นะ จะบอกว่าฉันน่ะก็ผิดเหมือนกันเพราะว่า ไม่ได้ปรึกษาเพื่อนๆเวลามีปัญหาเราต้องสัญญากันว่า จะปรึกษากันโอเค
โอเค
เซเซมีมี ปิงปองชาปิงปองชาชาปิงปองชาปิงปองชาชาปิงปองชาปิงปองชาชา